ต้อนรับท่านนักกอล์ฟนะครับเข้าสู่คลิปวิธีสอนติดตั้ง Enjoy Wing Enjoy Wing ใน หนึ่ง ชุดจะมีวิงให้ทั้งหมด สอง ฝั่ง และจะมีสมอบกให้ไปด้วยนะครับสำหรับท่านนักกอล์ฟที่ต้องการติดตั้งบนพื้นหญ้า ตะข่าย Enjoy Wing จะเป็นลักษณะสามเหลี่ยม ติดตั้งเข้ากับมุมด้านข้างของเต็นท์กอล์ฟLEBORN ให้เราเลือกมุมสามเหลี่ยมนะครับฝั่งที่มีเชือกติดตั้งเข้าไปที่มุมของเต็นท์LEBORN Enjoy โดยเริ่มที่การนำห่วงด้านบนของฝั่งที่มีเชือก Enjoy Wing คล้องเข้ากับมุมเสาด้านบนของเต็นท์ หลังจากนั้นให้ไล่ผูกเชือกทั้งหมดที่ด้านข้าง Enjoy Wing เข้ากับตัวเต็นท์ โดยให้นำเชือกนั้นนะครับผูกเข้ากับรูตะข่ายประมาณช่องที่สามเพื่อให้ช่องว่างระหว่างเต็นท์กับ Enjoy Wing เกิดน้อยที่สุด เมื่อท่านนักกอล์ฟนะครับผูกเชือกมาจนถึงด้านล่างแล้ว ให้เรานำห่วงตรงหัวมุมมาคล้องไว้กับฐานด้านหน้าของเต็นท์LEBORN Enjoy และกลับไปเอาตะขอด้านล่างของ Enjoy Wing ไปคล้องไว้กับแกนเสาด้านในในลักษณะนี้ และขั้นตอนสุดท้ายคือการกางตะข่ายด้านปลายของ Enjoy Wing ออกเพื่อทำมุมกับเต็นท์LEBORN ในลักษณะนี้ ในส่วนของด้านปลาย Enjoy Wing ครับ ถ้าท่านนักกอล์ฟติดตั้งบนหญ้า ก็สามารถเอาสมอบกที่อยู่ในชุดมาติดตั้งด้านปลายเข้ากับพื้นหญ้าได้เลย แต่ถ้าท่านนักกอล์ฟติดตั้งบนพื้นปูน หรือพื้นกระเบื้องในบ้าน ให้ท่านนักกอล์ฟหาอุปกรณ์ถ่วงน้ำหนักที่มีน้ำหนัก สองกิโลขึ้นไป มาถ่วงไว้ด้านปลายของ Enjoy Wing อาจจะเป็นถุงถ่วงน้ำหนักร้อยเข้ากับเชือกแบบนี้ก็ได้นะครับหรือถ้าท่านนักกอล์ฟไม่สะดวกก็สามารถเอาขวดน้ำมาคล้องไว้กับมุมของสายในลักษณะนี้ได้เลย เท่านี้ก็เป็นที่เรียบร้อยครับ ขอให้ท่านนักกอล์ฟทุกท่านสนุกกับการฝึกซ้อมที่บ้านครับ